พระครูวิมลคุณากร หรือหลวงปู่ศุขเกสโร เกจิสี่แผ่นดินที่ถือกำเนิดในปลายรัชสมัยของสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ในตำบลมะขามเฒ่า อำเภอวัดสิงห์ จังหวัดชัยนาท ก่อนที่ลุงของท่านจะขอไปเลี้ยงที่ตำบลบางเขน แต่งงานและมีลูก กระทั่งเมื่ออายุ ยี่สิบสอง ปี ท่านก็ได้ลาไปอุปสมบท และถือครองสมณเพศตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ว่ากันว่าหลังจากอุปสมบทที่วัดโพบางเขน โดยมีหลวงพ่อเชย ผู้เคร่งครัดในวิปัสสนากรรมฐานเป็นพระอุปัชฌาย์ จากนั้นท่านก็ได้ศึกษาเล่าเรียนวิชาจากพระอาจารย์ ทั้งด้านวิปัสสนาและวิทยาอาคมจนแกร่งกล้า ก่อนที่จะกราบลาพระอาจารย์และออกธุดงค์เพื่อหาที่สงบฝึกวิปัสสนากรรมฐานและวิชาอาคมต่างๆ จนชำนาญดีแล้ว จึงกลับบ้านเกิดของท่าน จากวัดที่เคยถูกทิ้งร้าง หลวงปู่สุขค่อยๆพัฒนาจนทำให้วัดปากคลองมะขามเฒ่า กลายเป็นตกศิลาทั้งภิกษุและฆราวาสต่างเข้ามาร่ำเรียนวิชากันอย่างไม่ขาดสาย ว่ากันว่าวิชาที่ทำให้ผู้คนต่างร่ำลือกัน และเป็นเหตุให้กรมหลวงชุมพรเลื่อมใส และขอฝากตัวเป็นศิษย์ ส่วนหนึ่งมาจากการสำเร็จอภิญญา ดังเช่นวิชาการเนรมิตสิ่งทั้งหลายได้ดังใจปรารถนา อาจารย์มนัส ศิวาภิรมรัตน์ ฆราวาสจอมขมังเวท ที่ได้รับสืบทอดวิชาจากหลวงปู่ศุข มาจากหลวงพ่อพุธ วัดเขาไม้แดง หนึ่งในศิษย์ที่อยู่ปรนนิบัติรับใช้หลวงปู่ศุขตั้งแต่วัยเยาว์ กระทั่งหลวงปู่ศุขมรณภาพ
หลวงปู่ศุขนี่ในสมัยนั้นเขาบอกว่า คนมาหาหลวงปู่ศุขเนี่ยเหมือนกับมีงานวัดเลยเขาบอกหน้าหน้าหน้าวัดปากคลองไอ้ตรงตรงนั้นมันเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะเขาบอกว่าโหเรือนี่จอดกันเต็มไปหมดเลยฮะสมัยนั้น คนเวลาป่วยเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยก็มาหาพระพระนี่นอกจากว่า จะเก่งสมุนไพรแล้วก็ยังมีพระเวทอีกใช่ไหมฮะเพราะว่ายาโบราณนี่หลวงปู่ศุขก็เสกให้อีกใช่ไหมฮะ บางอย่างนี่ไม่ต้องใช้ยาใช้คาถาเป่าก็หายเราก็พูดถึงพุทธาคมของท่านก็ ก็คิดว่า ใน ในประเทศไทยนี่ก็ถือว่าอยู่ในระดับต้นๆทีเดียวแหละฮะผมบอกว่าเราเจอเสด็จในกรมไหมเขาบอกเจอเวลาท่านเสด็จมาทีไรก็ก็จับหัวฉันเล่นเป็นประจำเลยฉันเป็นเณรอ่ะเขาเรียกเณรโด่ง ลูบหัวเล่นเรื่อย
หลวงพ่อพุธหรือเนนโด่งในเวลานั้นได้รับรู้เรื่องราวและเห็นกับตาถึงวิชาที่ผู้คนเล่าขาน ว่ากันว่าเนนที่เห็นหลวงปู่เสกหัวปลีกลายเป็นกระต่ายให้ดูก็คือเนนโด่งหรือหลวงปู่พุธนั่นเอง
ทำอาหารเนี่ยสมัยนั้นในครัวเนี่ยกองเป็นพะเนินเลยหัวปลีเนี่ยฉันเนี่ยเป็นคนไปหยิบมาให้หลวงปู่นะหลวงปู่เอาพอวางลงปุ๊บท่าน ลูบๆไม่กี่ทีเป็นกระต่ายวิ่งเลยฮะคืออันนี้ก็เรื่องจริง
เสกหัวปลีให้กลายเป็นกระต่ายเสกใบมะขามให้กลายเป็นตัวต่อตัวแตนคือวิชาที่โด่งดังของหลวงปู่ศุขโดยเฉพาะวิชาเสกคนให้กลายเป็นจระเข้ที่ครั้งหนึ่งท่านได้เสกพลทหารของกรมหลวงชุมพรให้กลายเป็นจระเข้ต่อหน้าต่อตา
ผมเรียนถามท่านว่าหลวงพ่อ แล้วหลวงปู่สุขเนี่ยเสกคนเป็นจระเข้นี่จริงไหมเขาบอกจริง เสด็จเตี่ยเนี่ยก็เอาทหารทหารของท่านมาคนหนึ่งเขาบอกก็เอาเชือกป่านมณีลาเส้นใหญ่ๆนะเขาบอกผูกให้แน่นเลยที่เอวเสร็จแล้วท่านภาวนาภาวนามนต์เสร็จแล้วก็พัดทหารเรือเนี่ยลงไปในน้ำเขาบอกโอ้โหเป็นจระเข้ตัวใหญ่ว่ายโอ้โหต้องหลายคนต้องจับนะไม่งั้นเดี๋ยวเกิดมันหลุดออกไปหนีออกไปแล้วยุ่งเลยเนี่ยเสร็จแล้วก็โอ้โหคนครับ มองกันตึมเลยฮะพอหอมปากหอมคอก็ลากลากจระเข้เนี่ย ขึ้นขึ้นมาฮะแล้วหลวงปู่สุขท่านก็เตรียมน้ำมนต์ไว้สาดไปทีก็กลายเป็นคน
กรมหลวงก็ไปสัมภาษณ์ทหารคนนั้นว่ารู้สึกยังไงเขาบอกว่าตอนที่เขาเป็นเขารู้สึกเหมือนคนแบบ เคลิ้มเคลิ้มแต่รู้สึกเหมือนฮึกเหิมแบบมีกำลังมากซึ่งตอนที่เขาฮึกเหิมก็คือตอนที่เขาเป็นจระเข้แล้วมันแบบดิ้นฟาดหางฟาดอะไรประมาณนี้คือมันเป็นการแปลงธาตุชั่วคราว
พลังแห่งอภินิหารของหลวงปู่สุขที่ปรากฏให้ผู้คนเห็นนั้นเป็นเพราะความเพียรที่ท่านฝึกจิตภาวนาจนสำเร็จอภิญญา นอกจากนี้ท่านยังสำเร็จวิชาด้านการเล่นแร่แปรธาตุซึ่งมีคุณวิเศษด้านการเสริมโชคลาภและกลับเรื่องร้ายให้กลายเป็นเรื่องดี
จริงก็ต้องบอกว่าเหมือนกับเป็นการ ฝึกแปลงธาตุเพื่อเหมือนทดสอบฤทธิ์ทดสอบกำลังสมาธิของตัวเองคือแปลงธาตุจากบางอย่างให้เป็นอีกบางอย่างได้โดยการเขาเรียกภาวนาตั้งธาตุเปลี่ยนธาตุจากธาตุน้ำให้เป็นธาตุดินจากธาตุนี้ให้เป็นธาตุที่มีชีวิตแปลงตะกั่วเป็นทองคำอะไรพวกนี้เป็นวิชาโบราณที่มีอยู่แล้ว
นอกจากพลานุภาพแห่งการเจริญจิตภาวนาแล้ว ว่ากันว่าพุทธคาถาของหลวงปู่สุขก็ล้วนเข้มขลังโดยเฉพาะป้องกันและแคล้วคลาดจนทำให้วัตถุมงคลของท่านเป็นที่นิยมของคนทั่วไป เหรียญบางรุ่นมีมูลค่าสูงนับล้าน พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์หรือเสด็จเตี่ยผู้มีคาถาวิทยาคมและเก่งกาจในวิชาการต่อสู้ป้องกันตัวทุกรูปแบบถือเป็นคฤหัสถ์จอมขมังเวทที่ได้ร่ำเรียนอาคมต่างๆกับเกจิดังแห่งยุคโดยเฉพาะหลวงปู่สุขแห่งวัดคลองมะขามเฒ่า โดยท่านถือเป็นศิษย์เอกที่หลวงปู่สุขถ่ายทอดวิชาให้มากที่สุด โดยเมื่อครั้งที่เสด็จในกรมได้มาศึกษาวิชาจากหลวงปู่สุขท่านก็ได้สร้างศาลาที่ประทับดังที่ปรากฏหลักฐานให้เห็นที่วัดปากคลองมะขามเฒ่าจนถึงปัจจุบัน นอกจากนั้นยังปรากฏภาพเขียนฝีพระหัตถ์ของเสด็จในกรมบนฝาผนังพระอุโบสถวัดปากคลองมะขามเฒ่าที่ยังคงรักษาไว้อย่างสมบูรณ์
ไม้ไผ่อันเนี้ยหลวงปู่ท่าน เอ่อเวลาจะไปเรียนวิชาอาคมอะไรต่ออะไรเนี่ยจะต้องถือไม้ไผ่ไปส่วนไม้ ไม้ เอ่อไม้ที่เขาควัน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 เนี่ย ในนั่น ทำมอบให้เสด็จกรมหลวงเอาไป เอ่อไปป้องกันตัวเพราะว่า ศัตรูหมู่มารของพระองค์มีเยอะ ถ้าเสด็จกรมหลวงไม่มา ให้พระหรือฆราวาสเนี่ยพายเรือไปโน่น ไปในพระราชวัง พอไปถึงพระราชวังเนี่ยกรมหลวงพอรู้ว่า หลวงปู่เสด็จมาหลวงปู่เข้าไปเนี่ยท่านสร้าง ที่ คล้ายๆกุฏิเนี่ยเขายังยัง รักษาไปเลยนะ เสด็จกรมหลวงก็เข้าไปไปหาหลวงปู่ ไปปรึกษาหรือไปเรียนต่อนั่นเองอะ เรียนต่อวิชาอาคม
อีกหนึ่งวิชาที่ว่ากันว่าหลวงปู่สุขก็ได้ถ่ายทอดให้กรมหลวงชุมพรนั่นก็คือวิชาตะกรุดใต้น้ำซึ่งเป็นตำราที่ยากจะหาพระเกจิอาจารย์ท่านใดมาเสมอเหมือนได้
คือตะกรุดใต้น้ำที่ดังเนี่ยเพราะว่ามันมันทำยากแล้วในในเรื่องเล่าเนี่ยก็จะบรรยายแบบเป็นปาฏิหาริย์มากว่าก่อนที่ท่านจะลงไปท่านก็จะจุดเทียนก่อนแล้วก็เหมือนระเบิดน้ำเหมือนไกรทองที่ระเบิดน้ำลงไปหาชาละวันท่านก็จุดเทียนแล้วก็เดินลงไปในน้ำพอท่านเดินลงไปเสร็จแล้วขึ้นมาประมาณสองชั่วโมงตัวท่านก็ยังไม่เปียกเทียนก็ยังไม่ดับตอนที่ท่านลงไปใต้น้ำก็คือท่านจะลงไปจารตะกรุดอะไรประมาณนี้นี่คือตำนาน
ไอ้เรื่องที่หลวงปู่ไปลงตะกรุดใต้น้ำ ระเบิดใช้จุดจุดเทียนจุดอะไรระเบิดน้ำเขาบอกอันนั้นไม่จริง แล้วความจริงคืออะไรหลวงปู่ เขาบอกว่าท่านบอกว่า ไอ้ไอ้จุดเทียนเนี่ยจริงก็ก็เอาใบสีเนี่ยใบสีปากชามเนี่ยวางไว้บนบนยอด บนยอดเสาเสร็จแล้วท่านก็ลงไปลงไป ดำน้ำลงไปฮะอันนี้ไอ้เสาเนี่ยท่านก็เอาขาขัดไว้เพื่อไม่ให้ตัวลอยขึ้นมาแล้วท่านก็ลงตะกรุดลงเสร็จได้ที่เสร็จแล้วท่านก็ขึ้นขึ้นมาจีวรเปียกนะไม่ไม่ใช่ว่าไม่เปียกไม่ได้จุดแบบไอ้ที่หนังสือบางฉบับลงว่าจุดเทียนระเบิดเป็นช่องเขาบอกไม่ใช่
ทำได้ไหมจริงๆถ้าสำเร็จกสิณพวกนี้มันสามารถทำได้อยู่แล้วเพียงแต่ว่าช่วงนั้นอาจจะช่วงที่ท่านอายุมากแล้วไม่จำเป็นจะต้องทำอะไรให้แบบพิสดารโชว์อะไรมากมายแล้วก็จะจานตะกรุดอยู่ใต้น้ำนั้นนะซึ่งการจานเนี่ย บางครั้งเป็นชั่วโมงโดยไม่ขึ้นมาเลยแล้วพอจานเสร็จปุ๊บท่านก็จะค่อยๆปล่อยตะกรุดขึ้นมาทีละดอกเมื่อจานเสร็จลูกศิษย์ที่อยู่ข้างบนก็จะพายเรือเก็บตะกรุด เพราะฉะนั้นคือตะกรุดใต้น้ำเนี่ยมันจึงเป็นตะกรุดที่คนทำยากเพราะมันไม่ใช่แค่คนดำน้ำอึดจะทำได้เพราะดำน้ำอึดยังไงเป็นชั่วโมงเป็นไปไม่ได้แสดงว่าท่านต้องสำเร็จฌานถึงขนาดที่ว่าไม่ต้องหายใจอ่ะคือมันสามารถที่จะอยู่ในน้ำได้เป็นเวลาเป็นชั่วโมงชั่วโมงซึ่งกรมหลวงชุมพรก็ทำได้
พุทธคมอันเข้มขลังที่ผู้คนล้วนศรัทธานั้นเกิดจากการที่ท่านเป็นผู้ที่มีจิตใจแน่วแน่มุ่งปฏิบัติอย่างจริงจังจนสำเร็จกสิณอันเป็นธาตุทั้งสี่คือดินน้ำลมไฟจนสามารถแยกธาตุได้ด้วยความชำนาญ นอกจากนี้ท่านยังสำเร็จณในวิชามายาศาสตร์ซึ่งต่อมาได้ปลุกเสกผงดินสอพองแล้วนำมาสร้างพระพิมพ์ที่ต่างร่ำลือถึงความศักดิ์สิทธิ์และอานุภาพด้านเมตตานิยมคงกระพันแคล้วคลาด นอกจากนี้ยังมียันพุทธซึ่งเป็นสุดยอดยันในตำราพุทธคุณซึ่งมีลูกศิษย์เพียงไม่กี่คนที่สำเร็จในวิชานี้จากหลวงปู่ศุข
คือตำราของหลวงปู่ศุขเนี่ย เยอะมากคือถ้าเกิดตามตำนานเขาบอกว่าท่านสำเร็จสี่ตัวสี่ตำราคืออิติปิโสสี่ตัวซึ่ง คนที่สำเร็จเท่าท่านไม่มีแล้วบางวิชาเท่าที่ผมสืบค้นดูเนี่ยไม่มีต้นทางจากสำนักอื่นเลยแสดงว่าอาจจะได้มาจากการธุดงค์ในป่าลึกหรือว่าท่านนิมิตอะไรขึ้นมาเองเป็นยันบางตัวของท่านอย่างพวกยันพุทธอุดม้วนโลกอะไรเงี้ยคือจะเป็นยันเอกลักษณ์ของท่านเลยว่าเห็นตัวเนี้ยคือสำนักหลวงปู่ศุขเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย
ผมถามว่าพุทธตัวนั้นมีสรรพคุณอย่างไร เขาบอกว่าที่ตรงไหนที่มีอาถรรพ์เนี่ยสมมติว่าเราปลูกบ้านไปคล่อมป่าช้า เขาบอกว่า โลกก็ไปขุดดินดินเดิมของเขาอะมามา ปาดนายเรียบใช่ไหมฮะ แล้วก็ลงตัวพุทธหุ่นวันโลกแล้วก็ตามมนต์พิธีที่ท่านสอนมาแล้วก็เอาตะปูเนี่ยตอกตรงกลาง เขาบอกสะกดทั่วทั้งบริเวณนั้นหมด
ว่ากันว่าเครื่องรางที่หลวงปู่ศุขได้สร้างไว้เพื่อแจกจ่ายชาวบ้านในอดีตก็ล้วนเป็นที่นิยมของนักสะสมพระเครื่องในปัจจุบัน หนึ่งในนั้นคือเหรียญหลวงปู่ศุขปี สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ซึ่งเป็นเหรียญหลวงปู่ศุขรุ่นแรกและถือเป็นหนึ่งในชุดเหรียญเบญจภาคีที่หายากและมีมูลค่าสูงนับล้านบาท
เกจิอาจารย์ถ้าเป็นเหรียญแล้วเนี่ยหลวงปู่ศุขถือว่าเป็นเหรียญเบญจภาคี ซึ่งเป็นหนึ่งในห้าเหรียญนะฮะ โดยเฉพาะหลวงปู่ศุขนี่ก็จะเก่งทางด้านนี้แก้คุณไสยโบราณโบราณก็ใช้ติดตัวกันมาถือว่า ใครมี วัตถุมงคลของหลวงปู่ศุขอยู่ในตัวเนี่ยแมลงวันไม่ได้กินเลือดเหนียวว่างั้นนะ แล้วหลวงปู่ศุขเนี่ยได้สร้างเหรียญไว้ที่ที่บางคนอาจจะบอกว่าเป็นรุ่นสุดท้ายแต่ถือว่าเป็นเหรียญรุ่นแรกของท่านคือปี สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ถือเป็นเหรียญรุ่นแรกเหรียญรุ่นแรกเนี่ยจะเป็นรูปท่านนั่งนะฮะ นั่งสะดุ้งมารนั่งแบบ ปางมารวิชัยไม่ได้สมาธินะเนี่ยนะครับอย่างในเหรียญเนี่ย จะนั่งแบบนี้แล้วก็เป็นเหรียญกลม นะฮะรูปไข่เหรียญของท่านเนี่ยจะมีบล็อกหน้าเนี่ยตัวเดียวนะฮะ บล็อกหลังเนี่ยจะมีสี่บล็อกสร้างไว้ก็จำนวนคิดว่าเท่าที่ ที่เห็นอยู่ในวงการพระเนี่ยไม่น่าเกินพันเหรียญก็ถือว่า เป็นเหรียญหนึ่งเพชรน้ำหนึ่งของเมืองชัยนาทคือวัดปากคลองมะขามเฒ่า ส่วนองค์ในมือนี้ก็ก็หลักล้านนะฮะ
ความเคารพศรัทธาในหลวงปู่ศุขต่ออิทธิปาฏิหาริย์ที่ผู้คนได้ประจักษ์นั้นล้วนเกิดจากความเข้มขลังของพุทธาคมที่ท่านมุ่งมั่นเจริญจิตภาวนาจนบรรลุในธรรมขั้นสูงอย่างแท้จริง
ค่อนข้างจะมีราคาสูงและเป็นสิ่งวัตถุมงคลที่หายาก บางท่านเนี่ย นับถือจนแบบแค่ได้แค่ จีวรท่านก็เอามาห้อยรูปท่านก็เอามาห้อย เพราะว่าโบราณโบราณเนี่ยเขานับถือศรัทธาพระเนี่ยศรัทธาศรัทธากันจริงๆเพราะการห้อยพระเนี่ยผมถือว่าต้องต้องเลื่อมใสและศรัทธาจึงจะเกิดผลแก่ตัวเราเพราะฉะนั้นหลวงปู่ศุขเนี่ยป้องกันภูตผีปีศาจป้องกันสิ่งชั่วร้ายต่างๆคุณผีคุณคนเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยถือว่าถ้าไม่เก่งจริงจะเป็นอาจารย์ของ เสด็จเตี่ยไม่ได้
หลวงปู่ศุขแห่งวัดปากคลองมะขามเฒ่าถือเป็นพระเถระอาจารย์ใหญ่แห่งเมืองชัยนาทผู้มีตบะบารมีแก่กล้ามากด้วยอิทธิคุณและบุญญฤทธิ์ถือเป็นภิกษุอีกรูปหนึ่งผู้เป็นตำนานแห่งศรัทธาอันยิ่งใหญ่ของเมืองไทย